ครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่รักในการเกษตร ครับก็อัปเดตนะครับมื้อนี้เสาร์วันที่ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับ ก็เดินทางมาถึง ได้ ห้าสิบ ห้าสิบสี่มื้อนะครับ อายุแตงโมนะครับ หลังหลังลงเม็ดเมล็ดนะครับ ได้ยี่สิบสี่มื้อนะครับ ก็จะพามื้อนี้นะครับมาเบิ่งแตงโมที่ ต้านทานโรคนะครับ เหมาะในการ ปลูกแตงโมหน้าแล้งนะครับ หรือว่าหน้าแล้งหรือว่าหน้าฝนนะครับ ไอ เขาจะ มันมันมันแตกต่างจาก แตงโมที่ สายพันธุ์เนื้อ สีแดงนะครับ ลูกกลมสีแดงนะครับ ตัวนี้นะครับมันเป็น แตงโมน้ำผึ้งนะครับแตงโมน้ำผึ้ง แตงโมสีเหลือง แตงโมเหลืองนะครับ เขาจะ ใบหยิกใบงอนะครับ มันมันมันบ่เห็นนะครับมันบ่มี มันบ่มีให้เห็นนะครับ นี่ลูกลูกผลของเขา เป็น ลักษณะนี้นะครับ ไอ้เครือบ่งามนะครับแต่ว่าการติดลูกนะครับ มันก็ จะติดดีกว่าไอ้ แตงโม แตงโมไอ้ เนื้อแดงนะครับ มันจะติดติดลูก ดีกว่ากัน การดูแลนะครับ ดูแล เหมือนเหมือนกัน แต่ว่า ไอ้ สายพันธุ์นี้ เขาเขาบ่ บ่กูดบ่ ใบหยิกใบงอให้เห็นนะครับ แต่ลูกหน่วยไอ้เครือ บ่งามนะครับแต่ว่า เขาก็จับลูกดี ก็จะ หกแน่นะครับ แต่ว่ามันต่างจากจากสายพันธุ์ เนื้อแดงมันมันมัน มันบ่มันบ่กูดนะครับมันเหมาะในการ ปลูกหน้าแล้งคือหน้านี้นะครับ หน้านี้มันหน้าเป็น ฤดูที่ เฮ็ดเฮ็ดยากนะครับแตงโม ปลูกไว้สอง สองหลอกสองคลองนะครับสองคลอง ตัวที่ตัวที่ มักก็คือเขาบ่เป็น บ่เป็นโรค ต้านทานโรคได้ดีแห้งนะครับ ที่ใบกรอบใบ หยิกใบงอเขานะครับ มันมันบ่ มันบ่มีเลยนะครับ ก็ คิดว่าเป็นสายพันธุ์ที่ เหมาะในการปลูกแตงโม หน้าแล้งนะครับ ถ้าเลี้ยงดีๆนะครับต้นเขามุกๆเขาจะ คิดว่าน่าจะหน่วยใหญ่แล้วก็ จับลูกได้ดีนะครับ ครับนี่ สายพันธุ์นี้เป็นสายน่าจะเป็น เมล็ดร่วมนะครับ ไอ้แตงโมร่วม สั่งมากก็คือแตงโมดำ แต่ว่ามันเป็น มีแตงโมลาย แล้วก็แตงโมดำก็มีนะครับแต่ว่ามัน มันสมมันสะสมมันสมกัน ซึ่ง สายพันธุ์นี้นะครับก็สิเป็น อ่อนแออ่อนแอนะครับ อ่อนแอ ติดลูกยาก นะครับ อาจจะเป็นใน น้ำ ฤดูกาลนะครับหน้าแล้ง เขาจะอาจจะบ่ค่อยติดนะครับนี่ ส่วนหน่อยนะครับ เขาติดนี่ส่วนหน่อย ส่วนมากก็คือ เขาจะ เป็นใบหยิกใบใหม่นี่ ใบหยิกใบงอใบใหม่นะครับ ก็จะเฮ็ดให้ถ้าเรา ดูแล บ่ได้หรือรักษา บ่ได้นะครับมันจะบ่ได้บ่ได้หน่วยเลยนะครับบ่เป็นหน่วยเลยนะครับ ใบลักษณะใบ เขาจะเป็นเขาจะเป็นโรค ออกหน่วยก็ จับหน่วยติดหน่วยยากนะครับ ก็สำหรับหน้า หน้าหน้าแล้ง แต่ฤดูกาลอื่นก็บ่รู้นะครับ แต่ว่าหน้าแล้งหน้านี้นะครับติดลูกยากแฮง แล้วก็ อ่อนแอต่อ ต่อโรคนะครับ ตัวนี้ก็ สายพันธุ์ สัญญานะครับสัญญา หน่วยลาย หน่วยลายกลม ก็ จับลูก จับลูกยากครับ เป็นโรคเป็นโรคง่ายนะครับ เป็นโรคของไอ้ น่าจะเป็นเกี่ยวกับ อากาศนะครับ กว่าจะผ่าน ผ่านมาได้นะครับ ไอ้ช่วงที่เขาเขาเป็นโรคออกออกดอกลูกใหม่ๆ เขาอ่อนแอนะครับสายพันธุ์ ที่นี่เนื้อแดงแตงโมแดงเนื้อแดง ใบเขาจะ หยิก ไอ้ยอดยอดตั้งนะครับ จับจับลูก ก็บ่ค่อย บ่ค่อยเต็มร้อยนะครับ ความความแตกต่างของไอ้ แตงโมเหลืองกับแตงโมแดง ยังลูกอ่อนๆ ลูกห่างๆนะครับลูกห่างๆกำลังจับ กำลังจับ ก็รอลุ้นว่า เขาจะจับได้หลายปานใดนะครับ